Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาชวนทำขนมไทยง่ายๆนะคะ นั่นก็คือบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ สูตรไฮลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วนะ สามารถกดดูได้เลยค่ะ ก่อนจดสูตรแล้วดูวิธีทำนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาไฮลงเมนูใหม่ๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาขูดมะพร้าวนะคะ มะพร้าวที่ใช้วันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนนะ แต่ว่าบอกแม่ค้าว่าเอามะพร้าวเนื้อ2นะคะ ก็คือเขาจะเป็นมะพร้าวอ่อนที่มีเนื้อขึ้นมาหน่อยนึงนะ มะพร้าวที่ไฮใช้วันนี้นะคะ ประมาณ2ลูกได้นะ ก็คือเราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะได้เลย พอเราขูดเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีมะพร้าวบางส่วนนะที่มันจะติดคล้ายๆเปลือกเขาอะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปอกตรงลอกไอ้ตรงที่เป็นติดเปลือกแบบนี้ออกให้หมดนะคะ เวลาทานแล้วจะได้ไม่มีเปลือกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางพักไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำส่วนของแป้งนะคะ แป้งที่เราใช้วันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวเนี่ยจะมี2สีคือแป้งข้าวเหนียวดำและแป้งข้าวเหนียวขาว จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากให้ขนมมีความสีดำมากหรือเข้มมากนะคะ สามารถลดปริมาณของข้าวเหนียวดำลง แล้วก็เพิ่มปริมาณของข้าวเหนียวขาวเข้าไปแทนได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครหาข้าวเหนียวดำไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้ข้าวเหนียวขาวล้วนๆเลยก็ได้ เมื่อเราผสมส่วนผสมของแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีความแห้งๆนิดนึงก็เป็นปกตินะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวพอที่เราใส่ตัวมะพร้าวอ่อนลงไปอะค่ะ เขาจะมีน้ำจากมะพร้าวอ่อนออกมา เดี๋ยวส่วนผสมของเราก็จะเหลวขึ้นเองค่ะ พอเราใส่มะพร้าวลงไปแล้วนะคะ ก็นวดทั้งหมดให้เข้ากันนะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ก็น้ำตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะมีน้ำออกมาเราจะได้ส่วนผสมที่เหลวๆแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมตามนี้แล้วนะคะ เราก็นำไปทอดบนกระทะนะ สูตรที่ให้วันนี้นะคะ เป็นสูตรที่หวานน้อยมากๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบบ้าบิ่นให้กัดแล้วมีส่วนของเนื้อมะพร้าวนะคะ ไม่นิ่มจนเกินไปนะ ก็สามารถลดปริมาณของมะพร้าวอ่อนลง แล้วก็ไปเติมมะพร้าวทึนทึกแบบขูดลงไปแทนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพอเราทอดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกทั้งสองด้านแล้วเราก็นำมาใส่จานเลย บ้าบิ่นสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้มะพร้าวอ่อนล้วนๆเลยนะคะ ดังนั้นเนื้อขนมที่ได้เขาก็จะนุ่มๆแล้วก็นิ่มมากๆเลยนะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอให้ไฮด้วย แล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้า สวัสดีค่ะ